Hey yo, dit is niet die één keer één shit, geen slappe happen, facelifts, ik feest is. Maar regen maar droge gasten, zo waste it. Mensen zien ik loop op water, ik hoor Jezus. Stille water ontwikkelt een bom op stages. Even het regen.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ อินไซด์ ฟุตซอล ครับทางช่อง SMMTV รู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งกีฬาโลกครับ ก็จะเป็นประจำนะครับ ทุกวันอังคารพุธพฤหัสบดีครับ เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงโดยประมาณครับกับรายการของเราครับ วันนี้อยู่กับผมตรู่ เชียร์ไทย ณัฏฐ์ ชัยธนประเสริฐ ส่ง SMS เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายกันหน่อยครับ 4890011 พิมพ์ทีวีเว้นวรรคตามด้วยข้อความ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ซึ่งเป็นสนามกลางในการแข่งขัน Thailand Futsal Premier League นะครับกำลังแข่งขันกันอยู่เลยครับ ด้านหลังผมครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์การแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ ไฮไลท์คู่แรกของวันนี้ครับ อินซีสีส้มแคท เอฟซี ดวลกับปราจีนฟุตซอลครับแคท เอฟซี นั้นเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือครับโค้ชแมวคำรณสำราญพันธ์เพิ่งจะแสดงสปริตลาออกไปนะครับแล้วก็เป็นทางโค้ชน้อยณรงค์ศักดิ์คงแก้วเข้ามารับหน้าที่คุมทีมต้องเจอกับทีมเก่าทันทีครับปราจีนฟุตซอลคลับมีพี่ชายคุมทีมอยู่นั่นก็คือพงศักดิ์คงแก้วครับก็เป็นการดวลกันของพงศักดิ์คงแก้วกับณรงค์ศักดิ์คงแก้วสองพี่น้องอดีตทีมชาติไทยครึ่งแรกนั้นแคท เอฟซี ได้ประตูนำไปก่อนจากเบตินโยนาทีที่ 17 ครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังนั้นปราจีนฟุตซอลคลับมาตีเสมอได้เร็วครับจากวิทูลถาพินนากองหน้าตัวเก่งนาทีที่ 22 หลังจากนั้นก็แลกกันสนุกครับแต่ว่าเป็นทางปราจีนฟุตซอลคลับนะครับที่ จบได้ดีกว่ามาได้เพิ่มอีก 2 ประตู โจ้เนื่องเกิดนาทีที่ 32 และวิทูลถาพินนามาทำประตูที่ 2 ของตัวเองนาทีที่ 34 ครับเป็นปราจีนฟุตซอลคลับเอาชนะแคท เอฟซี ไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ส่งผลให้ทางแคท เอฟซี นะครับ แพ้มา 5 นัดติดต่อกันแล้ว คู่ต่อมาครับ ราชนาวีพบกับแบงค็อก เอฟซี แบงค็อก เอฟซี นี่เป็นทีมม้ามืดที่น่าจับตามองมากครับ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอยู่ ในเกมนี้เป็นนัดประดับพลอยซัดประตูให้กับราชนาวีออกนำไปก่อนนาทีที่ 9 ของการแข่งขัน เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังราชนาวีก็มีโอกาสได้ประตูที่2หลายครั้งแต่ทำไม่ได้ครับท้ายที่สุด เป็นแบงค็อก เอฟซี ที่พลิกกลับมาชนะมาได้2ประตูจากนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์แล้วก็ปัญญาอรัญภูวนาถครับจบเกมแบงค็อก เอฟซี ชนะราชนาวี 2-1 ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงต่อไปครับ มาดูสรุปผลการแข่งขันของนัดที่ 6 ครับในวันเสาร์ที่ 15 ธันวาคม ลงทำการแข่งขัน 4 คู่ด้วยกันศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษชนะการท่าเรือแห่งประเทศไทย 4-1 สมุทรสาครพ่ายต่อนนทบุรี 4-5 ครับทั้งๆที่สมุทรสาครนั้นนำไปก่อนถึง 4-1 ครับชลบุรีทอสอแบกยิงสลุดเลยครับเกมนี้ถล่มสมุทรปราการฟุตซอลคลับ 12-4 สุราษฎร์ธานีก็ยังฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับชนะลีโอบางซื่อ 6-1 มาดูกันที่ในวันอาทิตย์ลงทำการแข่งขัน 4 คู่แคท เอฟซี แพ้ปราจีนฟุตซอลคลับ 1-3 ราชนาวีแพ้แบงค็อก เอฟซี 1-2 กรมทางหลวงแพ้ลำปางยูไนเต็ดปทุมคงคา 0-3 ครับ และภูเก็ตยูไนเต็ดเอาชนะห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงคราม 2-1 ภูเก็ตก็เป็นทีมเดียวในวันอาทิตย์ ที่เป็นทีมเจ้าบ้านแล้วก็เอาชนะนะครับ สรุปอันดับตารางคะแนน แบงค็อก เอฟซี ชนะ 5 เสมอ 1 มีอยู่ 16 คะแนนนำเป็นที่ 1 ครับชลบุรีทสแบกคืนฟอร์มมาในนัด ล่าสุดนะครับถล่มสมุทรปราการก็มีเพิ่มมาเป็น 15 คะแนนอยู่ที่ 2 ราชนาวีแพ้ต่อแบงคอกนะครับก็หยุดอยู่ที่ 12 คะแนนอันดับที่ 3 นะครับส่วนอันดับที่ 4 เป็นสุราษฎร์ธานีมี 11 คะแนนที่ 5 ศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษ 10 คะแนนครับ ที่ 6 นี่เป็นลำปางยูไนเต็ดปทุมคงคาอันดับ 7 การท่าเรือแห่งประเทศไทยอันดับ 8 ภูเก็ตยูไนเต็ดที่ 9 นั้นเป็นปราจีนฟุตซอลคลับที่ 10 นนทบุรี 11 ครับเป็นสมุทรสาคร มาดู 5 อันดับสุดท้าย กรมทางหลวงมี 6 คะแนนอยู่ที่ 12 อันดับ 13 ลีโอบางซื่ออันดับที่ มี 5 คะแนนครับอันดับ 14 แคท เอฟซี หยุดอยู่ที่ 3 คะแนนมานานแล้วครับห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงครามอยู่ที่ 15 ครับยังไม่ชนะใครเป็นทีมเดียวนะครับที่ยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้มี 3 คะแนนและอันดับสุดท้ายเป็นสมุทรปราการฟุตซอลครับมีอยู่ 3 คะแนนครับ อันดับดาวซันโวเจษฎาชูเดชยิงไป 9 ประตูครับดาวเตะจากทีมราชนาวีนำเป็นที่ 1 ร่วมกับเกียรติยศชแลมเขตจากชลบุรีทสแบกแมตช์ล่าสุดนี่ยิงคนเดียว 4 ประตูให้กับชลบุรีทสอาแบกนะครับในเกมที่ชนะสมุทรปราการฟุตซอลคลับ 12-4 ก็เลยขยับขึ้นมาหลายอันดับนะครับก็กลายเป็นดาวซันโวร่วมเลยครับ จากนั้นนะครับเป็นโรโมโดนะครับกัปตันทีมศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษทำไป 8 ประตู อันดับที่ 3 ร่วมนี่เป็นวรุษหวังสมแอลกับเอกพงศ์สุรัตน์สว่างครับทำไปคนละ 6 ประตูครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปจะมีขึ้นในวันพุธที่ 19 ธันวาคม ที่สนามกลางครับ มีลงแข่ง 5 คู่ด้วยกัน เริ่มเวลา 9 นาฬิกาจะเป็นแบงค็อก เอฟซี กับชลบุรีทอสอาแบกห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงครามเจอกับลีโอบางซื่อนนทบุรีพบกับภูเก็ตยูไนเต็ดกรมทางหลวงเจอกับแคท เอฟซี แล้วก็ปิดท้ายในเวลา 17 นาฬิกาเป็นคู่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทยพบกับสมุทรสาคร นอกจากนี้ครับยังมีสนามเหย้าอีก 3 แห่งด้วยกัน เวลา 18 นาฬิกาทั้ง 3 คู่นะครับสุราษฎร์ธานีเจอกับลำปางยูไนเต็ดปทุมคงคาที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมุทรปราการฟุตซอลคลับพบกับศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษที่สนาม 72 พรรษามีนบุรี และปราจีนฟุตซอลคลับพบกับราชนาวีที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับ เดี๋ยวในช่วงเบรกแรกพักกันสักครู่ครับ
Mensen zien ik loop op water, ik hoor Jezus. Stille water ontwikkelt een bom op stages. Even het regen. Mensen zien ik loop op water, ik hoor Jezus. Stille water ontwikkelt een bom op stages. Even het regen.
ช่วงที่ 2 ของรายการ อินไซด์ ฟุตซอล ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับน้องๆนักเตะทีม แบงค็อก เอฟซี ครับต้องบอกว่าตอนนี้พวกเขาเป็นทีมที่น่าจับตามองมากครับ หลังจากผ่านไป 6 นัดนะครับคว้าชัยชนะได้ 5 เสมอ 1 นะครับนำเป็นที่ 1 ด้วยการมี 16 คะแนนครับ ในเกมนัดต่อไปพวกเขาจะเจอกับชลบุรีทอสอแบกซึ่งเป็นทีมแชมป์เก่านะครับ แล้วก็เป็นเต็ง 1 ซึ่งอยู่อันดับที่ 2 ก็ถือว่าเป็นการแย่งอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนกันนะครับ จะลงแข่งกันในวันพุธที่จะถึงนี้ครับ เวลา 9 นาฬิกาที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ ก็บรรยากาศสบายๆนะครับ หลังจากที่น้องๆ นักเตะแบงค็อก เอฟซี แข่งเสร็จแล้วก็มาดูคู่ต่อไปลงแข่งกันต่อนะครับ ก็จะมาพูดคุยกับนักเตะทีมแบงค็อก เอฟซี กันนิดๆหน่อยๆนะครับ บางคนก็ พาสาวๆมา ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นแฟนหรือเป็นกิ๊กนะครับ กิ๊กหรือเปล่าหรือแฟนนะ แฟนนะครับ เอ้ยแถวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีปลาเค็มหรือเปล่า เหลือไปดูไม่ใช่อะไรนะครับ <laughs> ไหนปลาเค็มหรือเปล่าครับ นะครับพูดถึงเกมที่จะเจอกับทางชลบุรีทอสออาแบกหน่อยดีกว่านะครับ ก๊อฟปรัชญาศรีมันตะนี่ก็เป็นอดีตผู้เล่นนะเป็นดาวรุ่งที่ทางอาแบกปั้นขึ้นมาพรุ่งนี้จะเจอทีมเก่าแล้ว คิดว่า ตัวเราเองเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในการแย่งจ่าฝูงกับทางชลบุรีนะ
ก็ต้องเต็มที่ครับ เต็มที่อยู่แล้วครับ
คิดว่าจะยิงได้ไหมยิงทีมเก่าได้ไหม
ต้องเอา ก็ น่าจะยิงได้ครับ
น่าจะยิงได้นะครับก็ต้องดูว่าจะยิงได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เรามาถาม นักเตะฟอร์มดีนะครับของ ทางแบงค็อก เอฟซี นะครับวรุษหวังสมัยตอนนี้ยิงไปกี่ประตูแล้วครับฤดูกาลนี้
6 ประตูครับ
6 ประตูนะครับก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดในการเจอกับชลบุรีทสอาแบกกลัวเขาไหมทีมชาติเพียบเลยนะ
ก็ ไม่กลัว
ไม่กลัวเพราะเราก็เคยไปคัดทีมชาติแล้วเหมือนกัน
ครับผม
ครับ โค้ชเอกเนี่ยมีการพูดคุยยังไงบ้างในการเจอกับทางชลบุรีทสอาแบก
ก็คงวางแท็กติกเรื่องวินัยในเกมรับครับแล้วก็ส่วนกลับ น่าจะ
ก็คือเราเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดในการสวนกลับเลย ครับผมถามคนอื่นบ้าง ชนะป่ะ เจอชลบุรีชนะไหม
ไม่รู้ชนะเปล่าแต่เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนยิงไหม
น่าจะยิงครับ
นี่ก็เด็กอาแบกเหมือนกันนะครับปีแล้วเล่นอยู่กับภูเก็ตยูไนเต็ดนะครับทาวิทกิ่งแก้ว แฟนยิงเปล่า แฟนยิงไหมวันพุธนี้
ครับสโมสรห้องเย็นท่าข้ามสงครามก็ขอเวลานอกนะครับ
ฮะ อ๋อเป็นประตูอ๋อลืมไปครับ
ก็เหลืออีกไม่ถึง1นาทีครับ
มาเชียร์ไหม
34 วินาทีนะครับของการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
อ้าวเรียนเหรอครับ โอ้สงสัยไม่มาเชียร์แฟนน่าจะเสียเยอะ ก็พอสมควรนะครับในการพูดคุยกับนักเตะทีมแบงค็อก เอฟซี ผมก็ต้องไปก่อนแล้วเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วรู้สึกว่ากลิ่นอะไรมันเหม็นเหลือเกินนะครับเอาละครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าผลการแข่งขันนะครับแบงค็อก เอฟซี กับชลบุรีทสอาแบกเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ เมื่อครู่นี้ครับเราฟังบรรดานักเตะแบงค็อก เอฟซี พูดกันไปแล้ว คราวนี้เรามาพูดกับทางโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามครับกุนซือของชลบุรีทสอาแบกกันบ้างนะครับในบิ๊กแมตช์กลางสัปดาห์นี้นะครับศึกแย่งจ่าฝูงโค้ชหมีครับเด็กแบงคอกฟอร์มแรงเหลือเกิน ไม่น่าเชื่อนะว่าณตอนนี้พวกเขาจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูง มี การวางแผนรับมือกับพวกเขายังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเด็ก แบงคอกเนี่ยก็คือเรียนในที่ของเราแหละที่มหาลัยราชบัณฑิต คือ ถามว่าพี่รู้ศักยภาพของเด็กพวกนี้ไหมก็รู้แต่ว่า แล้วตอนนี้เด็ก ของแบงคอกเนี่ยกำลังได้ใจ นี่ว่าคือเหมือนเขาเป็นพวกเก่งเล็กอ่ะ เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าคือ เด็กพวกนี้มีระเบียบวินัยในเกมรับแล้วก็มีวินัยในการเล่นก็เลยส่งผลให้ รูปแบบเกมแล้วก็วิธีการที่เขาเล่นเนี่ยเขาทำได้ดีมาก
พูดถึงเกมที่ผ่านมาหน่อยครับชลบุรีทสแบกเองก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ครั้งหนึ่งในการถล่มสมุทรปราการ นะครับตรงนี้ 12-4 นะครับคิดว่าการเจอกับแบงคอกเนี่ยนักเตะจะทำประตูได้เยอะขนาดนั้นไหมหรือว่าจะสามารถเก็บ3แต้มได้ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วถามว่าฟอร์มเรายิงเขาเยอะจริงแต่ว่าเกมรับเราไม่ค่อยดี ก็12-4จริงชนะจริงแต่ว่าไม่ค่อยประทับใจใช่ถูกต้องแล้วก็ ก็คือมันก็เต็มที่เราและยิ่งได้พระอาร์มศึกกลับมาใช่ป่ะมันก็ความมั่นใจของทีมมันก็มีขึ้นแล้วก็ ทุกคนสมบูรณ์แล้วก็ตอนนี้รอเช็คสภาพของเจ้ามิกอย่างเดียว
มาดูข่าวสำคัญในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 14 ธันวาคม ที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ เทศบาลนครตรัง จังหวัดตรัง มีการแถลงข่าวการอุ่นเครื่องฟุตซอลระดับโลกครับ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอิตาลี ในรายการ The City of Happiness ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ต้อนรับปี 2556 เลยนะครับ นายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในการแถลงข่าว โดยได้กล่าวครับว่านับว่าเป็นครั้งแรกที่มีการแข่งขันระดับโลกเข้ามาเล่นที่จังหวัดตรัง ทีมชาติไทยพบกับอิตาลี ทีมอันดับที่ 3 ของศึกฟุตซอลโลก เชื่อว่าจะช่วยให้ ประชาชนในจังหวัดตรังนั้นหันมาสนใจกีฬากันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการจัดคลินิกฟุตซอล โดยจะมีนักเตะทีมชาติไทยและนักเตะทีมชาติอิตาลีมาสอนเทคนิคการเล่นที่ถูกต้องให้กับเยาวชนของจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย ในด้านความพร้อมของสนามครับ จะใช้สนามยิมเนเซียม เทศบาลนครตรัง หรือว่าสนามทุ่งแจ้งนั่นเอง สามารถจุ ผู้ชมได้กว่า 4,000 คน ตอนนี้มีความพร้อมแล้ว95%ครับ เหลือเพียงรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆที่ยังต้องแก้ไขปรับปรุง เบื้องต้นครับทีมชาติอิตาลีแจ้งมาว่าจะเดินทางมาในวันที่ 4 มกราคม นักเตะที่จะเดินทางมานั้นจะเป็นชุดเดียวกับที่ใช้แข่งชิงแชมป์โลกทั้งหมด ส่วนไทยเจ้าภาพนั้นยังต้องรอการประกาศรายชื่อจากวิกเตอร์เฮอร์มันส์กุนซือทีมชาติไทยครับ ก่อนจะลากันไปในวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาที่จุดจำหน่ายบัตรของสนามแฟชั่นไอแลนด์นะครับก็เจอกับสาวๆน้องๆน่ารักนะครับ ถามหน่อยว่าในวันนี้ขายบัตรไปได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ400กว่าใบค่ะ
400 กว่าใบ นะครับ ราคายังไงอะตัวเอง ราคาตามนี้เลยป่ะ ผู้ใหญ่ 50 เด็ก 30 แถมหัวใจด้วยไหม ไม่มีแถมอะไรนะครับ ก็ ราคาตามนี้ นะครับ 50 บาทกับ 30 บาทนะครับ อยากเจอน้องๆ ก็อย่าลืมเข้ามาชมการแข่งขัน Thailand Futsal League นะครับ วันพุธนี้นะครับ ก็จะมีบิ๊กแมตช์อย่างที่เราบอกไปแล้ว ตั้งแต่ 9 โมงเลยนะครับ แบงค็อก เอฟซี เจอกับชลบุรี ทอสอแบกเป็นเกมแย่งอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนนะครับเอาละครับ ในช่วงนี้ผมตรู่ เชียร์ไทยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ